มาทำนอไปเสื้อเจ้ว
ปลากุ้งอะไร
นี
ไหนเสื้อเจ้ว่
อ๋อกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก้าครับ อยู่ไหอยู่นาคือเก้า อยู่กับเสียนจิ้วได้มื้อนี้ ทักทายกล้องเร็วๆ มาเลาะเบิ่งไห้เบิ่งนาคือเก้าพี่น้องมื้อนี้ มาไปก็แล้วนี่เสียจิ้วมาอัน บอก เอฟ ซี ได้ไหม ยามตุ้ง บรรยากาศทุ่งนายามแรงๆพี่น้องโอ้ เดียดแต่จะเดียดป่านนี้อันนี้ อยู่ให้อยู่นาคือเก้า มามา
น้ำรถมาน้ำรถอีเม
ทุ่งนายามแรงๆพี่น้อง โอ้โหมายามตุ้ง ได้โอ
เดี๋ยวคุณออกละ
ตรงไหนอันนี้ค่อยมาพี่อันนี้
ปูมา
ก็เลยกุ้งดำ
เอาไม่ใช่เหรอ
โอ้พี่พี่ไอ้อึ้งพี่ไล่ไปเมื่อ กุ้งน้อยขนาด
อืม ภาษาไดอัน จานหนึ่ง
หมดฝนจะน้อยแล้วเนี่ยเลยเนี่ยขนาดนี้เนาะ โอ้ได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 ้งานนี้
น้ำรถเหรอ
สิเลยก็ได้มก เอ
ในการ
้
อดีต มันเป็นได้คอนเทนต์
ได้อยู่มกหนึ่ง
ในการกระคุ
ได้อยู่มกหนึ่ง
เออ
คู่แต่ยังเงี้ยแต่ปูปั๊บ ปู
ในการ
คู่แต่ง
กลางเวทเนาะกลางคืนพอแล้วมันยังถือกันเลย
มันน้ำคือรถสาม
เสียจิ้วไปเสื้อเบสกระเบือนเฮ้ยเสียนตัวจิ้วนะ
เจ้าจะก็บ่ใหม่
ไอ้ประการห้อยมือหันหัน
เอาฮีจับ
เราชมผลงานครับ จะได้หมกไหม
บ่ได้มือ
เออมื้อนี้ได้ปลาซิวมื้อเช้านี้ได้กุ้ง
อืมได้หมกหนึ่ง
เกิดมัน ผู้สาวไม่เป็นกลุ่ม
อืมอ่าได้ปลาได้ปลาซิว
ได้หนึ่งหมกครับ
เมื่อเช้านี้ได้กุ้งเลยเมื่อเช้านี้ตั้งไล่เลย
เอาเสียน เสียนจิ้วนะ
ผู้สาวได้หลายได้ไหมครับ เหมือนได้ก้อยกุ้ง
มีร่างเดียวเนาะเสียน
หลังเดียว
อืมเสื้อล่างเดียวนี่นี่อ่ะ
อาจจะใส่ว่าใส่อีกสามหลังเนี่ย
นี่อันนี้เอาไปน้ำนี่
ครับครับ
เอาไปเสื้ออันนั้น เอาไปเสื้อห้อยห้อยปัง
อยากเรียกลาย
นี่บักเยอะ เมื่อเช้านี้ได้เฮาได้กุ้งมาทำนอไปเสื้อเจ้ว
ปลากุ้งอะไร
นี
ไหนเสื้อเจ้ว
่
ถ้าเนี่ยไปเสื้อแง่รู้เนี่ยเสื้อแง่กัน เสื้อซ้ำลังก็มีอะไร
น้ำ
น้ำมันบ่ไหลเนาะ
น้ำหมดไหล
เยี่ยม
น้ำไหลมันก็ได้เลยนี่
เยี่ยมเลยไหม
น้ำมันมืดแล้ว ถ้าฝนมาอีกว่าจนมันก็บื้นเอาเอาลงอีกเอาดินลงอีกจะหน่อย
น้ำมันสิแห้ง
อืมน้ำมันแห้ง
น้ำมันแห้ง
น้ำไหลมันก็ได้เลยเลยนี่ ป่ามีอยู่แล้วป่า
นี่
บายบาย เอฟ ซี ได้เสียจิ้วเร็วๆบ่ม่านไปเลยมื้อนี้
บายแล้ว
เร็วๆบายบายเร็วๆนี่ <laughs> นี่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 ได้มกนึงเนาะผู้สาวนี่ได้ไล่กว่านี้ อืม ทุ่งนายำเลงพี่น้อง เอา พอคลิปหน้าโอ้ย เดียดนะเดียดหกโมงยามเลง